Hey Siri.
ทุกคน
Wekker om kwart na één.
เดี๋ยวให้ดู เลย นะเดี๋ยวน้องนินทำแผลให้แม่เนาะ อันนี้ขออัดคลิปนะ ขออัดคลิปเก็บไว้อันนี้ลูกสาว
Hey Siri.
โอ้ยขอบคุณ
Wekker dertien uur vijftien.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welk?
Je zet je een wekker om dertien uur vijftien.
ทุกคน ทุกคนดูสภาพมน
Waarom?
อันนี้มนขอลงเลยนะ เนี่ย
Dan kan mama de dokter
สภาพแบบว่า บอกก็ได้ ขี่จักรยานชนกัน
Maar papa,
ขี่จักรยานชนกันเมื่อกี้จ้ะทุกคน กำลังจะออกไปซื้อ
moeten we dan naar mami?
ซื้อ
Wat?
Moeten we dan naar mami?
Nee, nee, dat mag niet.
Ja, maar als mama naar de dokter moet.
Nee, mama is daar ik dokter niet.
Ja, maar mama kan naar de dokter niet, want jij moet nooit naar het ziekenhuis, hè?
Nee, mama kan niet naar de dokter. Ze kan nog slapen, het is gevallen hier. Ze heeft geen pijn aan het been.
แล้วก็นะ
Kijk hier, zo.
เนี่ยอะ
Nee.
ติด แผลไปแล้ว
Ze is op de stoel, het is geen probleem.
มน ขับไอ้สกูตเตอร์ของมนเนี่ยกำลังจะเมื่อกี้เลยสดๆเลยกำลังจะออกไปซื้อของขวัญให้ลูกเนาะเพราะว่าว่าจะไปเอาของลูกมาอีกเนาะมันยังก็ตั้งใจไปซื้อให้ลูกแหละก็เลยเออคิด ก็เลยเอาสกูตเตอร์ตัวเองออกไปก็ออกไปตรงเนี้ยค่ะ ถึงหน้าปากซอยเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวขวาเนาะก็คือยังอยู่ในหมู่บ้านตัวเองอยู่ทุกคนพอแต่มนขับไปมีคนแก่คนหนึ่งแกจักรยานแกแกปั่นออกมาจากเขาเรียกอะไรนะที่จอดรถอะข้างในซอยข้างแกปั่นออกมาจากถนนฟุตบาทเขาว่าอย่างนี้ก็แล้วมันมนมาตรงอย่างนี้ใช่ปะแกปั่นออกมาจากฟุตบาทก็คือแกมนมาช้าๆของมนนั่นแหละแต่แกเป็นจักรยานไฟฟ้าคือแกขี่ออกมาปึ๊ดเลยคือแกไม่ดูอะเข้าใจนี่ที่เขาเรียกว่าที่มนเข้าใจแล้วว่าโดนตัดหน้ามันเป็นไงคือเขาออกมาชนเลยชนหมดเลยคือตัดหน้าออกมาเลยคือแบบมนมองไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าตรงนั้นมันมีรถจอดอยู่แล้วเขาออกมาจากมันจะมีรถเดี๋ยวมนจะเอาลงลงรูปรถไหมมันจะมีรถจอดอยู่เนาะมันจะมีรถจอดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือทางทางถนนคนใช้ขี่ปกติตรงนี้คือคือรถรถไปรษณีย์เขาจอดส่งของแกออกมาจากตรงเนี้ยคือแกออกมาจากในในซอยในบ้านแกในเขาเรียกอะไรนะฟุตบาทไม่รู้แกไปหาใครแกเอาจักรยานแกออกมาแกออกมาถนนแกไม่ดูไงอันนี้คือถนนมนก็ขับมาอันนี้มันไม่ใช่ถนนนะคะทุกคนเขาไม่ได้มันไม่ใช่มนที่ต้องระวังคือเขาต้องระวังเพราะแถวมันไม่ใช่ถนนมันไม่ใช่ซอยคือเขาออกมาจากหน้าคล้ายๆว่าเขาออกมาจากหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งแทนที่เขาออกมาแล้วเขาจะหยุดดูก่อน เขาไม่หยุดอะทุกคนมนก็มาของมนปกติ เขาไม่หยุดดูเขาก็ออกมาเลยแล้วเขาก็ชนมนเลยชนแล้วเป็นรถจักรยานไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ามันก็คือมอไซค์อะค่ะทุกคนมอไซค์ในร่างจักรยานเข้าใจไหมเขามาแรงมากเขาชนตัวมนอะลอยเลย เมื่อกี้ลอยรู้ตัวแบบขึ้นอากาศเลยลอยแล้วก็ครูดตัวเองลงมาตรงนี้คือเจ็บเนี่ยเจ็บตรงเนี้ย ตอนนี้คือได้ไปหาหมออีก อีกชั่วโมงหนึ่งมนต้องไปหาหมอเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะเรียกรถฉุกเฉินหรืออะไรแต่ว่ามนว่าโอเคอยู่มนไม่ได้ถึงเจ็บแต่ต้องเรียกรถฉุกเฉินแต่ต้องไปหาหมอแล้วแบบขอโทษสักคำไม่มีตอนแรกคือแบบ มนกระเด็นไปเลย ลุกไม่ไหวคือเขาต้องไปยกไปยกมนขยับออกมาจากถนนเนาะเพราะว่าเออเดี๋ยวรถคันอื่นเขาสวนไปไม่ได้ก็คนก็ ลงมาดูตอน เนี้ย กี่ประมาณผ่านไปห้านาที มีคนเดินมาถามเดี๋ยวก็โทรหาแฟนแฟนก็เดินไปหา แฟนก็ไปไปเอามาคือแบบที่ที่โมโหไม่ใช่อะไรคือแบบแล้วแกบอกว่าไงไหมแกตาไม่ค่อยดีแล้วหูไม่ค่อยดีคุณตาไม่ดีคุณหูไม่ดีคุณยังมาทำแบบ เนี้ย
Moet je dat echt per se filmen?
มันอันตรายสำหรับคนอื่นขนาดไหน
Moet iedereen dat per se weten?
คือไม่เข้าใจ เลย Ja, iedereen moet weten. Dat ik heb pijn. ก็คือแบบ การใช้รถใช้ถนนมันมันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เนาะมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่ว่าจะจักรยานขนาดเราวิ่งเนี่ยเราวิ่งเรายังล้มเนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบโมโหมันโมโหคือแบบ คือแกออกมายังไงในขณะที่คุณออกมาจากถ้าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จักรยานมนมันไม่ใช่สกูตเตอร์คันเล็กของมนแล้วมันเป็นรถ อ่าใหญ่อะ แล้วแกออกมาแรงมากอะ คือรถใหญ่ก็เหยียบแกเลยมันไม่มีใครเบรกทันหรอกเพราะว่ามันเป็นจักรยานไฟฟ้าคือมันเร็วมากคือออกออกมายังไงออกมาทำไมไม่มองแล้วแกก็บอกว่าไม่รู้สิแกไม่มองแกไม่ได้มองแกคิดจะออกแกก็ออกเลย เมื่อกี้มนมองหน้าแกแล้วแบบ คือแก่แล้วจะให้มนแบบสงสารอย่างเดียวก็ไม่ได้บางทีมันต้องมีเหตุผลในการสงสารด้วยคือแบบมันต้องมองไหมมันออกมามนถามว่ามันต้องมองไหมเออใช่แกบอกมันต้องมอง จะไปหาหมออยู่จ้ะก็มาอัดเนาะเป็นคลิปฟาดเคราะห์ไปก่อนปีใหม่เนาะก็ถือว่า ให้ฟาดให้จบกันไปให้แบบอย่าได้เป็นไรเยอะก็คงไม่เป็นไรเยอะหรอกค่ะก็คือแบบ มันกระแทกไปมนถ้าหัวมนกระแทกเมื่อกี้ก็โอ้จบ แต่พอดีไม่กระแทกพอดีแบบ ประคองหัวตัวเองไว้ทันมีสติอยู่ ไม่คิดเลยว่า ก็ใช้รถใช้ถนนกันให้ปลอดภัยนะคะไม่ใช่แต่มนคนเดียวทุกคนไม่ว่าจะคันเล็กคันใหญ่จักรยานที่เมืองนอกก็รู้แล้วว่า สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือจักรยานเนาะ เนี่ยไม่คิดเลยว่าจะแบบ อยากอยากจะอยากอยากจะเล่าให้เห็นเหตุการณ์นะ นะทุกคนนะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวมนไปหาหมอก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่คลิปนี้มาแบบสั้นๆแต่แบบว่าไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นขนาดนี้ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย